สวัสดีครับผมเปาFUSOเขียวดั้มซิ่งนะครับผม วันนี้ก็เป็นงาน ลงวันแรกนะครับผม ดินยังเปียกเลย งานด่วนครับผมห้าสิบเที่ยว เราดูเจ้าเดก้านะครับผม ฟูโซ ฝาท้าย พังแล้วครับผม ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนี่ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร หักหมดแล้วนี่ กะว่างานหมูเองครับงานวันแรกไม่หมูเลยดินเปียกมากเลย แมคโครก็สายพานพัดลมหม้อน้ำ หย่อนนะครับผมความร้อนก็ขึ้น อืม เอาละครับติดแล้วครับผม <laughs> ครับดูดินนะครับผม เป็นงานด่วนครับผมเลยต้องทำ จะรอดไหมจะรอดไหม จะรอดไหม โอ้ขาดใจครับผม ระเบิดของร้อยเอ้ย เอาละครับ <laughs> ถอยมาติดเลยครับผม แท็กหลุดอีกแล้วครับผม คันนี้มีปัญหากับแท็กนะครับผม อยู่ได้เจนอยู่ได้เจน ต่อเลยต่อเลย